คุณผู้ชมคะไปดูเหตุระทึกกับผู้นำญี่ปุ่นนะคะเพิ่งจะมีรายงานข่าวสดๆร้อนๆไม่นานมานี้เองค่ะว่าไปปราศัยที่ท่าเรือเมืองวากาย่านะคะแล้วมือมีมือดีเนี่ยมาปาระเบิดควันใส่แต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ทั้งรายงานจาก อาร์ ที และ Agencies นะคะโดยอ้างสำนักข่าว เอ็น เอช เค และเกียวโดก็บอกว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนท่าเรือ
今日午前じゅういちじはん前、
เมืองวากายามะทางตะวันตกของญี่ปุ่น
和歌山県和歌山市の雑賀崎漁港で
กำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นกล่าวปราศัยที่ท่าเรือจับตาไซกาซากิปรากฏว่าอยู่ๆค่ะมีชายคนหนึ่งเนี่ยวิ่งออกมาจากฝูงชน
岸田総理大臣が視察を終えて演説を始める直前に大きな爆発音がしました。岸田総理大臣は現場から避難したということです。
ที่รายล้อมคิชิดะแล้วฟังเขาพูดนะคะก่อนที่จะขว้างวัตถุต้องสงสัยมีลักษณะเป็นแบบท่อยาวๆเข้าใส่ตัวผู้นำญี่ปุ่น
午前じゅういちじはんごろの現場の様子です。何者かが複数の人に取り押さえられている様子がわかります。
ก่อนจะเกิดเสียงระเบิดและหมอกควันพวยพุ่งไปทั่วบริเวณ
大勢の人が現場から離れているのがわかります。
ทำให้เจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้ามาคุ้มกันตัวปกป้องตัวและนำออกไปจากจุดเกิดเหตุ
現場の和歌山市内の漁港では、男が取り押さえられた後、爆発のような音がしました。
ผู้นำญี่ปุ่นไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าตะครุบชายผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้ทันควัน
映像からは集まっていた人たちが走って避難するのが確認できます。
ส่วนประชาชนที่กำลังยืนรอฟังคำปราศัยเองก็ตกใจ
男は現場にいた警察官とみられる
วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์ลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วที่คนร้ายลอบยิงเสียชีวิตขณะปราศัยที่จังหวัดนารานั่นเองค่ะ
複数の男性に取り押さえられています。今日午前じゅういちじはん前、和歌山県和歌山市の雑賀崎漁港で岸田総理大臣が視察を終えて演説を始める直前に大きな爆発音がしました。
คุณผู้ชมไปดูความวุ่นวายที่ฝรั่งเศสกันหน่อยนะคะตอนนี้ฝรั่งเศสวุ่นวายหนักมากเพราะว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญอนุมัติเห็นชอบตามข้อเสนอของประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงที่ให้ต่ออายุการทำงานจาก หกสิบสอง ปีเป็น หกสิบสี่ ปี ซึ่งถือเป็นคำตัดสินสุดท้ายก็ส่งผลให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงทั่วประเทศและก็จะมีการนัดชุมนุมครั้งใหญ่ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมซึ่งเป็นวันแรงงานนะคะ เอ เอฟ พี รายงานว่าเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสได้มีคำพิพากษาเห็นชอบตามข้อเสนอว่าด้วยการปฏิรูประบบบำนาญของรัฐบาลฝรั่งเศสที่ให้ขยายอายุการทำงานของประชาชนจาก หกสิบสอง ปีออกไปเป็น หกสิบสี่ ปีจึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญครบตามจำนวนนอกจากนี้คณะผู้พิพากษายังได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องของสสฝ่ายค้านที่ต้องการให้จัดทำประชามติว่าด้วยเรื่องนี้นะคะคำพิพากษาครั้งนี้เป็นคำพิพากษาครั้งสุดท้ายซึ่งจะเป็นการเปิดทางให้มาครงสามารถลงนามอนุมัติเป็นกฎหมายบังคับใช้ต่อไปท่ามกลางเสียงคัดค้านและต่อต้านอย่างหนักของประชาชนที่ออกมาชุมนุมประท้วงต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนก่อนหน้านี้และทันทีที่ผลการพิพากษาสุดท้ายออกมานะคะประชาชนก็ลุกฮือออกมาเดินขบวนประท้วงและก่อความวุ่นวายในหลายเมืองทั่วประเทศโดยได้จุดไฟเผารถจักรยานยนต์ประตูทางเข้าสถานีตำรวจและศูนย์ประชุมมีการปะทะกับตำรวจที่ใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายฝูงชนและที่กรุงปารีสเองตำรวจได้เข้าคุ้มกันโดยรอบอาคารศาลรัฐธรรมนูญที่ตั้งใกล้อยู่กับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะยังมีการจับกลุ่มผู้ก่อความวุ่นวายไปแล้วหนึ่งร้อยสิบสองคนขณะที่รายงานเผยว่ามีผู้เข้าร่วมชุมนุมในวันพฤหัสบดีมากถึง สามแสนแปดหมื่น คน โดยกลุ่มผู้ประท้วงประกาศลั่นว่าจะต่อต้านร่างกฎหมายปฏิรูปบำนาญจนถึงที่สุดพร้อมกับนัดการชุมนุมครั้งใหญ่ทั่วประเทศในวันที่หนึ่งพฤษภาคมซึ่งเป็นวันแรงงาน ขณะที่นักวิเคราะห์นะคะบอกว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของมาครงแต่ก็แลกมาด้วยคะแนนนิยมที่ร่วงลงมาอย่างแรงเกือบต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เนื่องจากมาครงดันร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาโดยไม่ผ่านการลงมติ อย่างไรก็ตามนะคะฝรั่งเศส
Nous devons
ยังถือว่า
assumer pas simplement de mettre fin
ตามหลังเพื่อนบ้านสมาชิก อี ยู อีกหลาย ชาติที่ต่างปรับขยาย
à des décennies de baisse et d'affaiblissement, ce que nous avons fait depuis deux mille vingt,
อายุการทำงานออก ไปถึงหก สิบห้าปีก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
mais à nous donner les moyens de réengager des capacités nécessaires,
ค่ะไป ดูที่สหรัฐอเมริกานะคะก่อนหน้านี้มีการหลุดรั่วของเอกสารลับ
de pouvoir déployer.
จากกระทรวงกลาโหมถึง ห้าสิบ ฉบับนะคะล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่ามือปล่อยเอกสารลับถูกตั้งข้อหาหนักคือจารกรรมข้อมูลรายงานทั้งจาก ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี และ ซี บี เอส ค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ศาลบอสตันตั้งข้อหาหนักแก่นายแจ็คเทเซียราวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเขาคนนี้เป็นลูกจ้างชั่วคราวสังกัดกองกำลังรักษาดินแดนของกองทัพอากาศสหรัฐข้อหาแรกคือเผยแพร่ข้อมูลด้านการทหารโดยไม่ได้รับอนุญาตข้อหาที่สองคือเคลื่อนย้ายและครอบครองเอกสารลับโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งถ้าเขาถูกตัดสินว่าผิดจริงเทเซราเนี่ยจะต้องถูกลงโทษด้วยการจำคุกสูงสุดถึง สิบห้า ปีทางด้านของ เอฟ บี ไอ เองสามารถจับกุมตัวนายเทเซราได้โดยละม่อมภายในบ้านพักของครอบครัวที่เมืองนอร์ทไดตันที่รัฐแมสซาชูเซตส์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะหลังจากสอบสวนพบว่าเทเซรานั้นได้นำเอกสารลับของกลาโหมสหรัฐมาเผยแพร่ทางแพลตฟอร์ม Discord ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเกมออนไลน์อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ฉบับสำหรับเอกสารที่รั่วไหลเนี่ยล้วนเป็นความลับทางราชการมีทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับการประเมินผลด้านการสู้รบในยูเครนและก็ข้อมูลลับของบรรดาชาติพันธมิตรสหรัฐซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการรั่วไหลและสร้างความเสียหายมากที่สุดในรอบหลายปีแล้วมันสร้างความอับอายให้กับรัฐบาลสหรัฐมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับความมั่นคงของสหรัฐว่าข้อมูลแบบนี้สำคัญแบบนี้ปล่อยรั่วมาได้อย่างไรทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งตอนนี้ไปเยือนไอร์แลนด์เหนือก็ได้รับรายงานเรื่องการจับกุมออกมาขอบคุณ เอฟ บี ไอ ที่มีการจับกุมที่รวดเร็วทั้งๆที่ผลการสอบสวนของ เอฟ บี ไอ นะคะมีออกมาชี้ว่าเทซิราเนี่ยเริ่มเผยแพร่ข้อมูลตั้งแต่เดือนธันวาคมปีก่อนแล้วค่ะโดยแรกๆก็เป็นข้อความสั้นๆเป็นพารากราฟแต่พอมกราคมปีนี้เป็นการโพสต์รูปภาพมีทั้งเนื้อหาและบทความไบเดนยังสั่งเร่งตรวจสอบว่าข้อมูลลับแบบนี้เนี่ยไปตกอยู่ในมือของเทซิราได้อย่างไรเพราะว่าเจ้าตัวนั้นทำงานในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที และเป็นเพียงลูกจ้างระดับล่างลูกจ้างชั่วคราวปกติไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลลับระดับนี้เลยด้วยซ้ำไปค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเรื่องดีๆมาฝากนะคะคือใครก็ตามที่เป็น ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราก็เวลาเราเป็นลูกเป็นหลานนะคะเราก็ห่วงใยแล้วก็เอ๊ะอยากจะทำอะไรดีให้กับท่านนะคะโดยการวางแผนการใช้ชีวิตนี่สำคัญมากมีอะไรมาแนะนำติดตามกันนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่แล้วก็อยากจะวางแผนชีวิตให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะให้มีเงินใช้ได้อย่างสบายใจเมื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัยตอนนี้ทางไทยประกันชีวิตมีประกันที่มีชื่อว่าไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้
ค่ะ อืม
ซึ่งเบี้ยประกันเริ่มต้นไม่แพงเลยค่ะเริ่มต้นแค่วันละแปดบาทและถึงแม้ว่าจะสูงวัยก็สมัครได้นะคะสมัครง่ายมากค่ะเพราะว่าไม่ต้องตรวจและก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพด้วยสมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุดด้วยไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้ นี่นะคะก็ อย่าลืมเรามาฝากกันนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหลายท่านนะคะที่ลูกหลานเนี่ยก็ดูแลอยู่ก็เอายังไงดีนะคุณพ่อคุณแม่จะอยู่กันยังไงสบายไหม
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้น่าสนใจมาก
ใช่ลูกหลานก็สบายใจบุพการีก็สบายใจว่ามีหลักประกันของชีวิตในอนาคตโดยเฉพาะเรื่องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ไม่ใช่น้อยนะคะเอาละค่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้เรื่องของการพนันไม่น่าเชื่อคนเราเนี่ยเล่นพนันสามเดือนหมดไปยี่สิบห้าล้านไม่ใช่ใครที่ไหนเส้นได้สอดอ
ใช่ ใช่ ค่ะใช่ใช่
Style ค่ะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ออกมาไลฟ์เปิดเผยเรื่องนี้ยี่สิบห้าล้านนี่เฉพาะปีนี้นะท่านผู้ชมรวมกับปีที่แล้วนี่สิบอีกสิบล้านนะคะไปดูการไลฟ์ของเส้นได้สอดอ Style ได้เล่าประสบการณ์ติดพนันใน TikTok บอกว่าเธอเนี่ยติดพนันสามเดือนครึ่งเนี่ยหมดไปแล้วยี่สิบห้าล้านบาทนับรวมกับปีที่แล้วเสียไปสิบล้านก็เท่ากับว่าตัวเธอเนี่ยหมดเงินกับการพนันไปแล้วสามสิบห้าล้านบาทนะคะเธอก็เล่าว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ใช้เงินกับการพนันไปแล้วยี่สิบห้าล้านไอ้ตอนเล่นพนันเนี่ยก็ไม่ได้คิดนะโยนเงินลงไปทีละ สามแสน บาทสามครั้งคุณผู้ชม เก้าแสน บาทค่ะพนันบอลบินละ ห้าแสน บาทกดเข้าไปทีละหกบินคิดดูเป็นเงินสามล้านบาท ในช่วงที่ไลฟ์สดแฟนคลับก็มาแชทพูดคุยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เอาเงินไปซื้อกระเป๋าซื้อนาฬิกายังจะดีกว่าเธอก็บอกว่าตอนที่เสียเงินก็มานั่งคิดว่าเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าแต่ตอนเล่นพนันเนี่ยมันไม่คิดนะคะคือมี สามแสน บาทก็เล่นหมดเธอบอกว่าเล่นหลายอย่างเลยที่มีในเว็บไซต์เรียกว่าเป็นลูกค้าชั้นดีเป็น วี ไอ พี เลยก็ว่าได้แล้วแฟนเนี่ยห้ามห้ามแล้วห้ามอีกห้ามจนท้อสุดท้ายอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะเธอเป็นผีพนันเธอบอกว่าเคยไปสัญญากับพระอาจารย์ไว้ว่าถ้ากลับมาทำหากินได้เหมือนเดิมจะยกเลิกจะเล่นกันยกเลิกการเล่นพนันอย่างจริงจังทีนี้พอคลิปนี้แพร่ออกไปก็มีคนมาคอมเมนต์ คอมเมนต์กันเยอะเลยนะขณะที่เพจเหยื่อเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาออกมาเปิดเผยการทำธุรกิจผิดกฎหมายอย่างเว็บไซต์พนันออนไลน์ แล้วก็มีประเด็นที่แอปที่เรียกว่าโป๊กเกอร์เนี่ยนะคะโดยบอกว่า เอ่อสอดอได้มาคอมเมนต์ชี้แจงเอาไว้ในโพสต์ประเด็นเรื่องภาพถ่ายสอดอรู้จักกับกลุ่มหัวกะทิสายเว็บพนันที่มีหลายคนอยู่ในฐานะผู้ต้องหาเพราะเข้าเรียนคลาสฮอกจึงรู้จักกันนางบอกว่าเสียพนันยี่สิบห้าล้านจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์ตรงจุดนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงก็เรียกว่าเป็นเจตนาที่ดีที่ออกมาพูดเตือนสติทีนี้ที่อ้างว่าเล่นพนันในแอปโป๊กเกอร์ที่ host เป็นคนอเมริกันและเพื่อนชาวอเมริกันชวนเล่นตรงนี้มุมส่วนตัวเพจนี้บอกขอไม่เชื่อเพราะว่าจากในคลิปมันมีหลายประโยคของคำพูดที่บ่งบอกว่าน้องน่าจะเล่นเว็บพนันในไทยนี่ค่ะเพราะว่าในแอปโป๊กเกอร์เนี่ยมันไม่มีทายพนันฟุตบอล และคำว่าแทงสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกครึ่งหลัง ไม่ใช่อเมริกาแน่ๆ เป็นศัพท์แสงที่คนไทยเราใช้ในการทายผลพนันบอลนะคะ เพื่อนๆที่เป็นคนอังกฤษและอเมริกาแท้ๆ ยังเคยให้เราเนี่ยมานั่งอธิบายศัพท์ในการทายผลบอลของคนไทย อย่างเจอค่าน้ำต่อหนึ่งลูกต่อครึ่งควบอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็บอกเอาจริงๆเนี่ยการเล่นพนันมันมีความผิดแต่โทษมันเบา วิว ถ้าให้ความร่วมมืออย่างจริงใจ ผู้กองอาจจะช่วยจ่ายค่าปรับแทน เช่น ให้ชื่อเว็บบัญชีม้าทั้งหมดที่เคยโอนเงินไป แล้วตำรวจก็จะได้การเป็นพยาน ในเคสของสอดอเนี่ยมันเป็นกรณีศึกษาว่าภาครัฐจะดำเนินการอย่างไร เพราะว่าคนที่เห็นคำบอกเล่าของสอดอก็มีการตั้งคำถาม อยากจะรู้ว่าเอาเงินมาจากไหน มันดูสวนทางกับรายได้ แล้วคนที่เกาะติดเว็บพนันก็อยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเป็นเว็บของใคร เพราะเชื่อว่าเจ้าตัวจะต้องรู้ว่าเล่นอยู่กับใครนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่จะเล่นบินหนึ่งเนี่ยห้าแสนกับคนแปลกหน้า ถ้าไม่ใช่แบบโอ้โหอยู่ในสนามมวยสดๆหรือไก่ชน มีความเป็นไปได้น้อยมากที่ใครจะกล้าเล่นได้เสียเป็นหลักแสนกับคนไม่รู้จัก บอกว่าเรื่องนี้พิสูจน์ง่ายนะ แล้วก็ไม่เชื่อไปถามหลวงดีดประดิษฐ์วาทกรรม ว่าอ่วมไหม หลวงดีดนี่ไม่ใช่ใครค่ะน็อตกองสลากพลัสนั่นเองนะคะ
อืม คือก็ว่าง่ายๆว่านะคะเรื่องนี้ สอดอ Style หรือว่าเส้นได้เนี่ยก็บอกเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นเจตนาดีที่จะแบ่งปันข้อมูลเห็นไหมล่ะเธอพิษภัยาเออไม่ใช่พิษภัยการพนันเนี่ยนะคะมีแต่เสียกับเสียได้เสียได้เสียเนี่ยนะคะคุณเสียเสียค่ะได้ก่อนแล้วก็เสียยับเยินเลยแล้วก็ทางเพจเหยื่อก็ชี้เป้าดูแล้วเนี่ยนะคะน่าจะเล่นเว็บพนันไทยบ้านเรานี่แหละ
อืม พนัน อืม
ก็วอนให้
ศัพท์แสงที่ใช้มันดูใช่ไง
ใช่ ก็วอนให้ตำรวจเนี่ยไปตามสืบต่อนะคุณผู้ชมเอามาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะตัดอารมณ์มาดูเรื่องราวที่ดูแล้วก็ยิ้มไปสบายใจไปจะพาไปที่อุทัยธานีค่ะคือสงกรานต์เนี่ยเราก็จะรดน้ำคือคนน่ะเล่นสาดน้ำกันปรากฏว่าที่ควายนาคาเฟ่บิ๊กบัฟฟาโลค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ตั้งอยู่ตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีปรากฏว่าคุณผู้ชมคะตรงนี้เขามีการเอ่อนำน้ำไปรดให้กับควายเผือกอ่าควายเผือกสามตัวนี่แบบนี้
สวยใช่นะ
โอ้โอ้ทำไมรดน้ำให้ควายเผือกคุณผู้ชมงงมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังควายเผือกสามตัวนี้มีชื่อว่ามังกรฟ้าโยเกิร์ตแล้วก็เจ้าทองแท้
สีสวย
ชนะการประกวดในสนามมาทั่วประเทศแล้วนะคะมีมูลค่ากว่ายี่สิบล้านบาท ทีนี้คนที่มาเที่ยวเนี่ยก็มาร่วมกันรดน้ำให้กับควายทั้งสามตัวคือถือว่าควายเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพระคุณใช่ไหมล่ะเพราะว่า ช่วยชาวนาไถนาหว่านข้าวอยู่กับเกษตรกรบ้านเราเนี่ยตั้งแต่โบราณกาลมาบางคนถืออย่างนี้พี่เอบอกว่าอุ๊ยก็เป็นสิริมงคลนะนี่นะคะคือก็ไปทำบุญตามวัดต่างๆมาที่หนึ่งอ่ะก็แวะสักหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมากแล้วดูสิมังกรฟ้าโยเกิร์ตทองแท้เนี่ยคือเชื่องมาอ่านนี่แซวกันนะ รถควายแล้วก็รถเพื่อนด้วยนะคือปรากฏมาแล้วดีจังเลยอ่ะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนก็น่ารักดีเพราะสามตัวเชื่องเนี่ยเห็นไหม
ขี่ได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ไม่ดื้อไม่โซนอ่ะเนี่ยอย่างนี้นะคะมันก็แปลกดีนะคะเขาบอกถือเป็นขวัญใจของคนที่มาเยือนด้วยเจ้าของชื่อคุณประวิทย์ประวิทย์ฉิมพาลีบอกว่าแม้ก็เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะก็นำควายเผือกเนี่ยที่ถือเป็นสัตว์มงคลและเป็นครั้งแรกที่นำควายมาให้นักท่องเที่ยวรดน้ำวันสงกรานต์
ค่ะ อืม
นี่เปิดโอกาสให้ทั้งพนักงานนักท่องเที่ยวที่ผ่านเป็นมามารดน้ำให้กับควายเผือกสามตัวบอกเลยว่ามีชื่อมีเสียงมีแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วนสร้างชื่อให้กับเมืองอุทัยมาฮะเยอะแยะมากมายราคาแต่ละตัวเนี่ยอย่างที่บอกถ้ารวมๆกันก็กว่ายี่สิบล้าน
ค่ะ
ถ้าเป็นแต่ละตัวเนี่ยมูลค่าเจ็ดหลักขึ้นไปนะจ๊ะนี่
อืม
นะน่ารักดีก็เลยเอามาให้ชมกันแล้วมันเชื่องเชื่องดูสิ
ใช่ ค่ะ
ขาวโบ๊ะเลยหน้าเหมือนปะแป้งแต่ไม่ใช่
ค่ะ แล้วแล้วไปรดน้ำควายนี่เขาก็เชื่อ
เนี่ย
บางคนเขาก็เชื่อดีอะว่าเป็นสิริมงคลอย่างที่คุณกาเหว่าเล่าให้ฟังอะนะคะ
อืม ก็ก็น่ารักอ่ะก็น่ารักอืม
ใช่ๆ เอามาดูเรื่องเต่ากันบ้างดีไหมคะจากควายเนี่ย
อืม
อันนี้ไปที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะคะ เขามีการรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยสร้างทางพิเศษให้เต่าลอดใต้รางได้นะ โดยไม่เสี่ยงโดนรถทับด้วยนะ อันนี้ดูแลไม่ใช่แค่คน แต่ว่าไปดูแลน้องเต่าด้วยนะคะ
ค่ะ
บริษัท West Japan Railway หรือเรียกกันว่า เจ อาร์ West แล้วก็สวนสัตว์น้ำซึมะ Aqua Life ค่ะ ริเริ่มสร้างทางเต่าลอดนะคะ ทางนี้ซ้อนอยู่ใต้รางรถไฟในเมืองริมทะเลอย่างเมืองโกเบ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางพิเศษสำหรับสัตว์มีกระดองที่เคลื่อนไหวได้อย่างเชื่องช้าประเภทนี้ เส้นทางลักษณะนี้เป็นร่องคอนกรีตรูปตัวยูวางลึกลงไปใต้รางรถไฟโดยตรงในบริเวณใกล้รางที่เชื่อมต่อแล้วก็แยกค่ะ แยกเป็นสายต่างๆทีนี้เขามีการทดลองก่อนหน้านี้ท่านผู้ชม
อืม เนี่ย
อ่า เนี่ยๆเขาก็ลองอันนี้ทดลองโอ้ยนะลงไปแบบนั้น
โอ้โอ้บอกว่าจะลงไปนะฉันเมื่อยตอบพูด
ทีนี้ทดลองเนี่ยปรากฏว่าบรรดาเต่าในพื้นที่ก็พยายามจะข้าม แล้วก็มักจะตกลงไปในช่องอย่างที่เห็นนี่แหละนี่แหละ
เอาไงแล้วพี่
แล้วมันก็เลยติดอยู่กับจุดสับรางและโดนรถไฟทับได้ง่ายๆนะคะ
เออ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่เพียงทำให้เต่าตายไปหลายตัว แต่ว่ามันเป็นการรบกวนการเดินรถไฟด้วยนะคะ ทีนี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้เขาก็ร่วมกันทดลองติดตั้งทางเต่าลอดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สถานีรถไฟสองแห่งในเมืองนาราค่ะ ผลปรากฏว่าสามารถช่วยชีวิตเต่าได้อย่างน้อยถึง สิบ ตัวนะคะ
อืม
พนักงานของ เจ อาร์ West เนี่ยมีกำหนดที่จะตรวจสอบทางเต่าลอดแบบนี้ทุกเดือน แล้วเต่าที่ตกลงไปในทางลอดก็จะนำถูกส่งตัวไปยังสวนสัตว์น้ำซึมะอควาไลฟ์ค่ะ เมื่อทางเต่าลอดใช้งานได้ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลยมีการติดตั้งทางพิเศษในลักษณะแบบนี้ต่อ โดยได้ทำทางพิเศษเพิ่มขึ้นที่สถานีนุโนะฮาระ ซึ่งอยู่ในเส้นทางเดินรถสายฮาบิ เพื่อที่จะช่วยชีวิตเต่าและลดสาเหตุที่อาจจะทำให้เกิดการเดินรถขัดข้องด้วยก็ได้นะคะ
ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเออแล้วก็น่ารัก
อืม ใช่ อ่อนโยนและเอาใจใส่ไปในทุกสิ่งจริงๆอ่ะ
ใช่ แต่ว่าจังหวะที่เต่ามันจะกระดึบกระดึบลงมาเนี่ยมันต้องไปเร็วนิดนึงนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วบางตัวก็หงายหลังเลยนะคุณผู้ชมดูกว่าจะเดิน
อืม กว่าจะเดินเนาะกว่าจะ
เออเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะลุงขอเดินข้ามหน่อยนะเออค่อยๆเออเอาเดี๋ยวฉันจะไปต้องพากเสียงเต่า
เออ ทำไม
เออมันรู้สึกว่าต้องพากอ่ะนะโอ้เร็วๆลูกไปแล้วคือมันไม่ใช่แค่จะ
แบบเอาใจช่วย
save ชีวิตเต่า
อ่าในภาพนี้คือติดติด
แต่ว่า เออนี่ไงแล้วก็บางทีเออเขาก็ขัดข้องใช่ไหมเดินรถขัด่ข้องเขาก็เป็นไอเดียขึ้นมาน่ารักนะ
ใช ค่ะ
เออเห็นแล้วก็สบายใจ ส่งท้ายนะคะข่าวเที่ยงวันนี้ใช่
ใช่ ส่งท้ายด้วยสิ่งดีๆ เอาละค่ะ วันนี้เราสองคนคุณอมรและดิฉันสุรินาพร้อมทีมงานลากันไปก่อนนะคะ ขอให้สุขสดชื่นในวันเทศกาลสงกรานต์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ